สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Dino Overhaul กันอีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองมังกรตัวนี้กันเลยดีกว่าครับโอเคนี่คือมังกร Wyvern นะครับเป็น Prime Wyvern จับมาตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับโอเคถ้าใครยังไม่ดูจาก part ที่แล้วนะครับว่าพลังของมันนะมันเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยดีกว่าครับมาโอเคเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบก่อนที่จะไปเกาะใหม่นะครับไปเซิร์ฟใหม่โอเค เซิร์ฟหน้านี่ก็โอเคแล้วผมลืมนะครับมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย รู้ไหมว่ามันสามารถทำเหมือนกับตัวอะไรนะครับลองดู ยอดเห็นหรือยังครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่คือการล่อนของมันนะครับสุดยอดเลยอ่ะผมค่อนข้างชอบมากเลย ล่อนค่าทะเบียนจราหน่อยดิ เฮ้ยอุ้ย แย่เว้ยเฮ้ยทะเบียนจราหนีไปก่อนครับไอ้แรปเตอร์ไฟ มึงรังแกม้าอีกแล้วเหรอ ว่าไง โหตายทั้งม้าตายทั้งแรปเตอร์เลยครับมาเรโอนิกก็มาแดกเนื้ออีกรวมทั้งจระเข้ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยครับแต่มันมาแดกไม่ทัน น่าเสียดาย เฮ้ยน่าเสียดายชิบหายเลยว่าไง อยากตายด้วยเปล่า อ้าว ว่ายังไงเล่า เฮ้ย ไม่ทันเว้ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูค่าพลังของมันเลยดีกว่าครับค่าพลังของมันเดิมๆนะครับก็จะมีเลือดประมาณสักน่าจะเป็น48ล้านกว่านะครับ speed 175นะครับอันนี้ผม up ไปแล้วก็ damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับน้ำหนักนี่โอเคแล้วครับถ้าใครจะมาเล่นกับผมนี่เดี๋ยวรอก่อนเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับอันเนี้ยมันเป็นของพวกพัดนะครับไม่ใช่ของไอ้นั่นไม่ใช่ของไอ้ไดโนเสาร์สีชมพูหรือไม่ใช่ของไอ้ไดโนเสาร์อะไรสักอย่างหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมบอกไว้ก่อนเลยไอ้ตรงเนี้ยมันคือไอ้พวกพัดนะครับไอ้พวกบวกนะครับอย่าเข้าใจกันผิดนะครับ มีหลายคนก็ส่งมาให้ผมผิดแล้ว ผมอุตส่าห์หาเจอแล้วครับไอ้ตัวนี้ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับโอเคไป สุดยอดเลยแล้วก็การบินนี่มันบินข้างๆได้ด้วยครับ บินทั้งบินล่อนข้างๆได้ด้วยโอเค ลองดูเลยแล้วกันเห็นไหม มันสามารถล่อนข้างได้ด้วยโอเค นี่ มีกิฟฟินด้วย กิฟฟินตัวธรรมดาเฮ้ยไม่ใช่ ไอ้นั่นคือกิฟฟินไอ้นี่นี่หว่า ลืมไปโอ้มันตามมาแล้ว ต้องรีบก่อนครับ โอเค นี่ต้องรีบล่อนหนีก่อนครับมันตามมาเปล่า มันไม่ได้ตามโอเค โอเคครับ speed ของผมเนี่ย up ไปที่275นะครับ ก็ถือว่าไวขึ้นมาเลยทีเดียว มา โอเค อยากตายหรือเปล่าล่ะไอ้พามกิฟฟินออกมาเลย อยากตายไหม เฮ้ยเกือบละเกือบละ เมื่อกี้ผมไปกด spacebar ดีกว่าเข้ามา เอาดิ ว่ายังไงล่ะ ฮะ ผมไม่กลัวมึงหรอกเว้ย มาเลย ตายโอ้โหฆ่ากริฟฟินดาวตัวนี้ตายได้เลยครับโฉบ โฉบปุ๊บ ตายสลายสุดยอดเลย สามารถฆ่าไอ้บอสกริฟฟินดาวได้ด้วยครับ สุดยอดเป็น epic กริฟฟินครับตัวนี้ ผมนี่มักจะชอบไอ้ตัวนี้มากๆเลยล่ะ ค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็น wyvern ที่แบบว่าสวยงามจริงๆครับ ค่อนข้างโอเคเลย ผมค่อนข้างจะชอบมันเลยทีเดียวโอเค ไปที่อื่นกันเลยดีกว่าบินสูงๆเข้าไว้ โฉบ โฉบไปให้ไกล แม่บินทะลุป่าไม้เลยครับตอนนี้ ผมมักจะชอบแล้วว่ะ เฮ้ยมาติคอตัวนี้ ดูก่อนครับสลบนานชิบหายเลยโอเคไม่เป็นไร เผาก่อนครับ เผาขนเลย เดี๋ยวขออัพไอ้นี่ด้วยดีกว่า ค่า stat โอ้โหนี่ค่ากริฟฟินมานะครับเลเวลนี่ ตันเลยครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะอัพเลือดไปประมาณสัก200กว่าล้านแล้วกันเอาประมาณสัก4ล้าน400ล้านเลยแล้วกัน แล้วก็เลือดเนี่ยค่อนข้างรีไวมากเลยครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาอัพไอ้นี่เลยดีกว่า เอาประมาณนี้เลยก่อนแล้วกันครับโอเค สัตว์ไปตาย ตายครับ มาติคอตายแล้ว สวยงามเลย ฆ่ามาติคอตายได้ด้วย แล้วก็หายไปแล้วโอเค มันเป็น wyvern ตัวเล็กนะครับเป็น Prime wyvern ตัวเล็กๆเป็นของ mod Internal นะครับ ใครที่ชอบ mod นี้ มันมีมานานแล้วนะครับ mod Internal ตัวนี้ตั้งแต่สมัยที่ ตอนที่ประมาณสัก200กว่าของพี่บอลนะครับลองไปดูได้เลยครับ ARK ตอนหลักของพี่บอลเนี่ย มันจะมาประมาณสักตอน200กลางๆนะมั้ง200กลางๆตั้งแต่สมัย Inventory ยังเก่าอยู่เลยครับ Inventory แบบมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับมันเป็น Inventory เก่าๆเลยครับโอเคไป นี่ผมทดสอบก่อนที่จะมาเล่นในแมปหน้านะครับ โอเค นี่คือพามนกนี่หว่า เลเวลเท่าไหร่เนี่ย85นี่มัน เอ้ยว่าไง ฮะ มีแค่ตัวเดียวเองเหรอวะเฮ้ยอุ้ยเลือดสาดเลยครับ พวกพามสามารถทำข้าสลบได้ด้วย มา ดิ เอาเปล่า เอาปะล่ะ ฮะ เฮ้ยมีกี่ตัวกันแน่วะ พามพวกนี้ เดี๋ยวพามนกค่อยๆบินค่อยๆบินไปฆ่าเขาเฮ้ยลิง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  ไอ้ลิง ไอ้ลิงเหี้ย เก่งนักใช่ไหม ไอ้ลิง อ้าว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 ไอ้นี่กวนตีนอีกแล้วเอเปกหรือเปล่าวะตัวนี้ มาเลย อุ้ยตาย เอาดิตาย นั่นแหละ ตายซะ มึงรู้ด้วยว่ากูเป็นใครฮะ มึงรู้จักกูน้อยเกินไปแล้วไป ผมเล่นมาประมาณสัก600กว่าชั่วโมงแล้วไอเนี่ย มาเอ้ย มาเลยตายกิฟฟินเทพกูว่าฆ่ามึงมาแล้วว่าไงล่ะ2ตัวก็ได้มาตายไปหนึ่ง เอาดิ ฆ่ายากชิบหายเลย ฮะ ทำไมฆ่ายากชิบหายวะ เฮ้ย มาเลย มาเลย ฆ่ายากชิบหายเว้ย ตายซะ พลังไฟนี่ลดค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ อันตรายมาก ต่อให้เลือดมากเท่าไหร่มันก็สามารถลดได้เยอะมากเท่านั้นครับ ยิ่งเลือดเยอะยิ่งเสือเยอะนะครับ สุดยอดนั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันมีมากมายขนาดนี้วะ ดูก่อนครับ อันนี้คือ Internal Dragon รับรองว่าได้เจอกันในแบบหน้าแน่นอน อันนั้นคือมังกรไฟของอะไรอ่ะน่าจะเป็นของ Internal เหมือนกันครับ Internal ก็จะมีสัตว์ธาตุเหมือนกันเลยนี่หว่า สุดยอด โอเคขอเผาหน่อยตาย อันนั้นคือม้าใช่ไหม ม้าเลเวลประมาณสัก85นะครับอันนี้ล่ะ เป็น Internal อะไรไอ้นี่เลยนี่หว่า เฮ้ยตามมาด้วยนี่หว่าโอเค ยอด เฮ้ยสามารถใช้อาวุธบนตัวมันได้เปล่าวะ ใช้ได้ด้วยครับ ผิวเปล่าจะผิวหรือไม่ผิวมันก็เรื่องของมันอีกแล้วดิ โอเคเก็บไว้ก่อน มา เลย โอเคอยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวจะยิงให้มันสลบเลยดีกว่า ยิง เฮ้ยยิงช้าเว้ยเฮ้ย ยิง สลบไหมเนี่ย เฮ้ย มาทางนี้เลย กูจะได้ให้มึงตกมาทางนี้ ไอ้พวกอะไรนะ Elemental มังกรใช่ป่ะไม่ใช่ Internal หรอก แต่มันก็เป็นหมอดเดียวกันนั่นแหละ โอเค ยิง โอเค มายิงโอ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกดอกมีพันนัด ต้องลงเหมือนกันเว้ย ฮึบ ลูกดอกไม่เดินทางช้าว่ะผมโคตรเกลียดตรงนี้เลย ช้าชิบหายอ่ะ เฮ้ย บ้าบอว่ะ เอาดิเมื่อกี้มีแหลกหน่อยครับ ยิง โอเค จะสลบแล้วครับตอนนี้ มา ยิง ยิง โอเค แล้วยิงเลยครับตอนนี้ จะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเอ้ย สลบแล้วครับตอนนี้โอเค อยู่ไหนแล้วล่วงลงไปแล้วครับ แม่เป็นมังกรที่จับนาน ค่อนข้างนานมากเลยครับตอนนี้ อะไรอะดีโลกำลังทะเลาะกันอยู่เหรอ โอ้ค่าสลบนี่ลดลงไวมากเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการหลังจากจับได้แล้วกัน โอเคครับในที่สุดมังกรก็จับได้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ขึ้นขี่ได้เปล่า เฮ้ยขึ้นขี่ได้ด้วย สุดยอด ลองดูพลังของมันหน่อยดิ มันสามารถใช้อะไรได้บ้าง โอ้สุดยอดเลยอ่ะดูดิพ่นสายฟ้าได้ด้วยครับ แล้วก็ใช้พลังนี่พลังกัดอันนี้ล่ะ ลองดูเลือดเดิมนะครับโอเคนี่ครับ200 damage โอเคถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยเลือดอ่ะ เลือดมาใช้ได้เลยครับตอนนี้ เป็นมังกร Eternal ที่แบบว่าค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดว่าจากมาดูมุมกล้องด้านหน้านะครับว่าสวยงามเลยทีเดียวมังกรตัวนี้ เดินถอยหลังได้ด้วย ไปลงแล้วก็ส่งกลับบ้านได้เลยครับรับรองว่า part หน้านี่จะได้จับมึงแน่นอนกลับบ้านกันเลย กลับบ้านไปซะ โอเคเรียบร้อยครับหามังกรเราเลยดีกว่า อะไรอ่ะ เฮ้ย อันตราย นี่กูไปส่งดีโลเหรอวะเฮ้ยตลกตลกแล้วนะตลกเกินไปแล้วนะ มันคืออะไรอ่ะเอาดิ เอ้ยเอาดิ ว่าไงล่ะ เอาดิมาใครจะสลบก่อนกันเฮ้ยจะสลบแล้วครับตอนนี้ นี่คือ Apex หรือเปล่าลองดูดิ น่าจะเป็น Apex ครับอ้าว เฮ้ยทำไมดีโลมันถึงตัวใหญ่วะ นี่มันดีโลของอะไรอะเอเลเมนตัลเหรอ ผมนึกว่าเป็น Apex ครับ สุดยอดเลยอันนี้คือพามมังกรนะเนี่ยพามไวเวิร์นโอเคไป เล่นตอนต่อดีกว่าครับ เล่นกันต่อเล่นกันต่อ ดูก่อน ฮิปโปโดคัสตาย มีตัวอะไรมาแทะเนื้อมันด้วยแต่ผมไม่สน เพราะว่าผมได้ของดีมาแล้ว นะครับ เป็นของดีที่แบบว่าเลเวล100แล้วเป็นตัวผู้อย่างดีด้วยครับผมถึงชอบมันไงผมถึงเอา ถ้าไม่ใช่ตัวผู้ผมก็ไม่เอาครับ นี่คือตัวเมียแน่นอน พ่นไฟไปดิ อ๋อพามนี่หว่า เข้ามาเลยเดี๋ยวกูจะพ่นไฟใส่มึงเรื่อยๆแล้วกัน โอเค ตาย พามตายไปแล้วครับ ผมคิดว่าพามเนี่ยสีสวยมากเลยครับ สวยงามมากๆโอเค ลองดูหน่อยแล้วกันนี่ quest ซออะไร quest ซอธรรมดาเลยนี่หว่าโอเค กลับบ้านกันเลยดีกว่า เฮ้ยตัวใหญ่เท่ากันเลยนี่หว่าตัวใหญ่เท่าพามมังกรตัวนี้เลยครับ โอเคลงจอด เป็นมังกรที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยครับ สวยงามสวยงามโอเคครับใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ